จุดเริ่มต้นของความเชื่อเรื่องศุกร์สิบสามนั้น เชื่อมโยงกับความเชื่อที่ว่ามีคน สิบสาม คนร่วมทานอาหารมื้อสุดท้ายกับพระเยซู ก่อนที่พระองค์จะถูกนำตัวไปตรึงบนไม้กางเขนในวันศุกร์ประเสริฐ ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่ามันคือเรื่องจริง ประชาชนจึงถือเอาว่าศุกร์ที่ สิบสาม เป็นวันโชคร้าย และกลับมาที่ประเทศไทย เรื่องของศุกร์สิบสาม จะเป็นอาถรรพ์แบบฝรั่งหรือไม่คงต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาของแต่ละบุคคล อาจมีบางคนเชื่อ บางคนไม่เชื่อ เหมือนกับเรื่องของโชคลางอื่นๆ โดย อี พี นี้จะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่ม และเป็นประสบการณ์อีกเรื่องของคุณฟาที่ได้รับฟังมาจากหลานของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหลอนในครั้งนี้อีกทอดหนึ่ง ก่อนที่จะฟังฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ไวๆด้วยนะครับ เริ่มเรื่องด้วยคุณฟาเป็นบุคลากรทางการศึกษาอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ในช่วงพักเที่ยงก็จะจับกลุ่มคุยกันกับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ในมหาลัยเดียวกัน และเรื่องก็มาจบด้วยการเล่าเรื่องผีของแต่ละคน จนมาถึงคิวของพี่นก ที่ได้หยิบเรื่องราวของอาของแกให้เพื่อนร่วมงานได้ฟัง โดยจะย้อนกลับไปเมื่อศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมจะสมมุติชื่อคุณอาว่าคุณอาเก่งแล้วกันนะครับ อาเก่ง แกทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา โดยวันที่เหตุการณ์ตึกถล่มนั้น อาเก่งจะได้รับหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือทางผู้ประสบภัย และหน่วยงานที่เข้าไปกู้ภัย โดยการตัดกระแสไฟฟ้าตามจุดต่างๆ ที่ได้ส่งไปที่โรงแรมแห่งนั้น เพื่อที่จะป้องกันการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหล ที่จะทำให้เกิดอันตรายกับคนที่อยู่ณที่แห่งนั้น หลังจากอาเก่งได้ทำหน้าที่ของตนเองเสร็จ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะจัดเป็นเต็นท์แยกหน่วยงานต่างๆ ให้นั่งพัก และเพื่อเอื้ออำนวยต่อการติดต่อขอความช่วยเหลือ คุณอาเก่งก็ได้มานั่งพักที่เต็นท์นั้นกับเพื่อนๆพนักงาน โดยส่วนตัวคุณอานั้นเป็นคนที่ถือว่าสูบบุหรี่จัดมากๆ เรียกว่ามวนต่อมวนเลยก็ว่าได้ จึงได้สูบบุหรี่และพร้อมกับจับกลุ่มคุยกัน เรื่องต่างๆตามภาษาผู้ชายที่อยู่กันหลายคน อาจจะมีหยอกล้อกันบ้าง ส่งเสียงดังกันบ้าง เพื่อเป็นการคลายเครียด พักผ่อนหลังจากที่ทำงานมาอย่างหนัก เต็นท์ของคุณอานั้นบังเอิญจะเป็นทางผ่านในการลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ ซึ่งบางคนตอนนั้นก็ออกมาในสภาพที่ดี และบางคนก็แทบจะมองไม่ออกเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วหลังจากที่ภารกิจของแกได้เสร็จลุล่วงจากที่ตรงนั้นแล้ว และหลังจากที่เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจนหมด ก็จะเป็นการไปลงพื้นที่ตามบ้าน หรือจุดที่ได้รับผลกระทบจากการตัดไฟฟ้าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ คุณอาเก่งก็ได้ทำงานของตนเองต่อ จนเหตุการณ์ได้ผ่านไปประมาณ สี่ถึงห้า วัน แกก็รู้สึกถึงอาการผิดปกติของตัวเอง คือรู้สึกอ่อนเพลียเป็นอย่างมาก หายใจลำบาก และมีอาการไอติดพ่วงมาอีกด้วย ก็เลยสันนิษฐานว่าตัวเองคงเพลียจากการทำงาน และได้รับฝุ่นควันจากเหตุการณ์ตึกถล่ม เลยทำให้ร่างกายเป็นแบบนี้ ต่อมาคุณอาจึงได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล แต่ผลตรวจร่างกายก็ปกติดี จึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก และคิดว่าพักผ่อนไม่นานก็คงหาย อาการเหล่านี้ก็เป็นมาอย่างต่อเนื่อง จนเข้าสู่อาทิตย์ที่สอง เริ่มมีอาการเบื่ออาหาร และเหนื่อยง่ายกว่าเดิม จนทำให้ไม่สามารถทำงานได้ แกจึงตัดสินใจที่จะไปหาหมออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผลตรวจก็ยังเป็นเหมือนเดิม ร่างกายยังคงปกติดี ทำให้แกหัวเสียอยู่ไม่น้อย และคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ในขณะที่กำลังเดินออกจากโรงพยาบาล คุณอาเก่งก็ได้เดินชนกับผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง หญิงคนนั้นก็ได้มองหน้าคุณอาเก่งแบบสงสัย และได้ถามขึ้นมาว่า เราเคยเจอกันมาก่อนไหม คุณอาก็ได้ตอบกลับไปว่า ไม่เคย และผู้หญิงคนนั้นก็ได้บอกคุณอาเก่งอีกว่า ที่คุณอามาหาหมอมีอาการแบบนี้ใช่หรือเปล่า ซึ่งอาการที่ผู้หญิงคนนั้นได้บอกมา ก็ตรงกับที่คุณอาเก่งแกเป็นอยู่ ด้วยความที่แกหงุดหงิดอยู่แล้ว เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมาซ้ำเติมอะไรแกหรือเปล่า เลยรีบตอบแบบปัดผ่านๆไปว่าใช่ และเลือกที่จะไม่คุยต่อเดินหนีออกไปอีกทาง หญิงคนนั้นก็รีบรั้งแกไว้ และทิ้งท้ายด้วยประโยคที่บอกว่า ถ้ามีโอกาสให้หาเวลาไปทำบุญบ้างนะคะ หลังจากที่ไปตรวจร่างกายเป็นครั้งที่สอง คุณอาแกก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน และไม่มีทีท่าว่าจะหายจากอาการเหล่านี้ ร่างกายก็แย่ลงเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่ง แกได้นึกถึงประโยคที่ผู้หญิงคนนั้นได้บอกว่าให้แกหาโอกาสไปทำบุญบ้างนะ แกก็เลยบอกทางบ้านให้พาไปทำบุญที่วัด เพราะคิดว่านี่คือที่พึ่งสุดท้ายที่พอจะทำได้แล้ว และมันก็ไม่เสียหายอะไรที่จะลองดู พอถึงวัด คุณอาเก่งแกก็ได้เข้าไปทำบุญถวายสังฆทานตามปกติ และกำลังจะเอ่ยปากปรึกษากับหลวงพ่อ แต่ยังไม่ทันที่จะเอ่ยปากพูด หลวงพ่อก็รีบทักมาว่า โยมไปทำอะไรมา มีอาการหายใจไม่ออกใช่ไหม คุณอาแกก็รีบตอบกลับไปว่า ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับ แต่กว่าหลวงพ่อท่านจะบอก คุณอาก็ได้ถามไปหลายครั้ง จนแกยอมบอกว่า ตอนนี้มีผู้หญิงกำลังขี่คอและกำลังบีบคอแกอยู่ พยายามที่จะหักคอแก แต่ก็ทำไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะแกยังมีบุญอยู่ หรือเหตุผลที่ยังไม่ถึงคราวเคราะห์ จึงทำให้ผีตนนั้นทำได้แค่พยายามบีบคอแก คุณอาก็ได้ถามหลวงพ่อถึงลักษณะของผีตนนั้น และได้ข้อสรุปว่า เขาตามมาจากเหตุการณ์ตึกถล่ม โดยหญิงคนนี้จะแต่งตัวคล้ายกับผู้หญิงที่คอยบริการลูกค้าในโรงแรมแห่งนั้น เพราะตอนที่คุณอาแกนั่งอยู่ในเต็นท์ที่จัดไว้ให้กับเจ้าหน้าที่และเป็นจุดที่ลำเลียงศพผ่าน ก็มีศพหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายแบบนี้ และเหตุผลที่เขาตามมาและพยายามจะเอาชีวิตของคุณอา ก็คือขณะที่ศพนี้ถูกลำเลียงผ่านเต็นท์ คุณอาได้หันไปเห็นรูปร่างของผู้หญิงคนนี้ แกก็พูดทีเล่นทีจริงขึ้นว่า เสียดายถ้าที่นี่ไม่ถล่มก่อน กูคงมาเที่ยว เพราะที่นี่เด็ดใช้ได้เลย ด้วยประโยคนี้ก็อาจจะทำให้วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นไม่พอใจและตามที่จะมาเอาชีวิตของคุณอา พอรู้สาเหตุแล้ว หลวงพ่อก็ทำพิธีต่างๆที่พอจะช่วยคุณอาได้ และคุณอาก็ได้กลับมาทำบุญให้ผู้หญิงคนนี้อีกหลายครั้ง จนทำให้อาการของตัวเองดีขึ้น และเรื่องราวก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับประสบการณ์ในครั้งนี้ ก็พอจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนได้นะครับ ว่าคำพูดบางคำพูด ก็อาจจะส่งผลเสียตามมาทีหลังได้ และบางคำพูด คนฟังหรือคนที่ได้ยินก็อาจจะไม่พอใจ เพราะฉะนั้นเวลาก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ก็ควรคิดให้ดีๆก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นอย่างประสบการณ์นี้ก็เป็นได้ สุดท้ายนี้ ถ้าท่านผู้ฟังมีเรื่องราวที่อยากให้ผมมานำเสนอหรือถ่ายทอด ก็สามารถส่งกันมาได้ที่เพจเสียขวัญ Channel ได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ